มาเช็คอาการเบาหวานขณะตั้งครรภ์กันค่ะ อย่างแรกคุณแม่ตั้งครรภ์จะปัสสาวะบ่อยขึ้น สอง รู้สึกปากแห้งแล้วก็หิวน้ำบ่อย สาม รู้สึกเหนื่อยเพลียแล้วก็ไม่มีแรง สี่ มีอาการคล้ายคลึงกับตอนที่แพ้ท้องค่ะ คุณแม่ตั้งครรภ์หลายคนนะคะ มักจะเจอกับเบาหวานขณะตั้งครรภ์เนี่ยช่วง ยี่สิบสองถึงยี่สิบแปด สัปดาห์ค่ะ ส่วนใหญ่แล้วโรคเบาหวานขณะตั้งครรภ์ก็จะไม่ก่อให้เกิดอาการใดๆค่ะ ส่วนใหญ่คุณหมอก็จะพบอาการเบาหวานจากการตรวจเลือดหรือว่าปัสสาวะของคุณแม่ การตรวจเบาหวานในคุณแม่ตั้งครรภ์เบื้องต้นคุณหมอเขาก็จะตรวจคัดกรองของเราก่อนค่ะ ว่าดัชนีมวลกายของเราเนี่ยเกิน สามสิบ ไหม ถ้ามีความเสี่ยงสูงคุณหมอก็จะพาไปตรวจความทนทานต่อน้ำตาลค่ะ เพื่อวัดระดับน้ำตาลในเลือดของคุณแม่หลังอดอาหารมาแล้ว แปด ชั่วโมง โดยคุณหมอเขาก็จะให้เราดื่มสารละลายกลูโคสค่ะ หรือที่หลายๆท่านรู้จักกันในคำว่ากลืนน้ำตาลนั่นเอง หลังจากนั้นก็จะทำการตรวจน้ำตาลในเลือดนะคะ อีก สองถึงสาม ครั้งหลังจากนั้น สอง ชั่วโมงค่ะ
อย่าลืมกด subscribe YouTube Konthong Channel นะ